ร้านขนมจีนที่คุณมิ้น I Roam Alone ก็ยังต้องมากินนะคะ วันนี้ครูแองจี้มาที่ร้านขนมจีนน้องสาวค่ะ ยอมรับเลยนะคะ ทุกคนว่าแองจี้รู้จักร้านนี้จากคุณมิ้น I Roam Alone เลยค่ะ น้ำยาที่นี่มีทั้งกะทิปลา แกงไตปลา แกงป่า น้ำหวาน กะทิปู แกงเขียวหวาน กลิ่นหอมเห็นแล้วน้ำลายไหลมากเลยค่ะ ทนไม่ไหวแล้วค่ะทุกคน ตรงนี้ทุกคนสามารถหยิบขนมจีนที่วางไว้ให้ แล้วก็ mix ตักน้ำยากันได้ตามใจชอบเลยนะคะ ดูรอยยิ้มเด็กอ้วนได้กินของชอบสิคะ ที่สำคัญเนี่ยที่นี่มีเครื่องเคียงอย่างไก่ทอดก็มีนะคะ แถมหอมเจียวให้ตักเองอีก love มาก ยังไม่หมดนะคะ พอมาถึงที่โต๊ะก็มีท็อปปิ้งสำหรับสายชอบกินไฟเบอร์ มีให้เลือกเยอะจนลายตากันเลยค่ะทุกคน ส่วนตัวครูแองจี้ love ผักบุ้งต้มน้ำกะทิมากค่ะ เส้นของที่นี่จะนุ่มลื่นนะคะ น้ำแกงเนี่ยทั้งหอมแล้วก็รสชาติดี รสชาติจัดจ้านเข้มข้นแบบปักษ์ใต้เลยค่ะ ใครชอบกินขนมจีนห้ามพลาดร้านนี้เด็ดขาดเลยนะคะทุกคน